จ้า เรามาเริ่มใส่ขอบเนาะค่ะเนาะ เนี่ยติดมาใส่มาเย็บมาติดไปโอเค ตัดหูค่ะบาด หนูกะเอาเลยเด้หนูตัดตามใจชอบเลยแต่ว่าให้มันพอกับพ่อค่ะ เนี่ยตัดยาว นี่ เพิ่นใส่แค่สี่หูเด้อค่ะ วิธีเข่าขอบ วิธีเข่าขอบเด้อค่ะ เข่าขอบก็ไปหาคนอื่นคนมาแขกเกี่ยวให้มันแล้วแล้วฝ่ามาเย็บผ้า อย่าฝ่าให้มันขอบ นี่ค่ะ เนี่ย ซิบมองนี้หัวซิบมองนี้ มันจูวิจูวางแกะมันออกเลยนะคะดันแกะมันงัดมันออกย่านมันเข็มถือกหักขี้ข้านเสียเวลามาเปลี่ยนเข็ม เสียเวลามากัดอันนี้โลด ล่มไปทางได้งามเด้อค่ะ กีบเป็นเกตข้างหลังอันนี้ข้างหลังเป้าหลัง เฮาสิใส่ค่ะขอบเฮาใส่กลางก่อนเด้อค่ะ กลาง ให้ใส่หยับลงมาจักหน่อย ใส่กลางก่อนแต่ว่าตัวนี้เฮาอยากเย็บชิดเกือบชิดชิดชิดจักหน่อย ชิดอันนี้ ชิดผ่ากาวค่ะ แล้วเฮาเวลาเฮาจับมาเฮาเฉียงขึ้นมาเทิงๆจักหน่อยไม่อันนี้สิใหญ่ก็สร้างค่ะข้างล่างต้องเฉียงมันมันนี่ค่ะ ซอยให้มันโค้ง หูเพิ่นใส่ ประมาณนี้ ซื้อกลาง กีบเนาะค่ะเนาะ กีบล่มไปทางเป้าเด้อค่ะ งานทุกโตกีบต้องล่มไปทางเป้า ตัวอย่างไปถ้าลังเทือ เพิ่นล่มไปบ่แม่นเป้ามันบ่แม่นเด้อค่ะมันบ่แม่นหลักสูตรค่ะ หลักสูตร สอนอยู่นี่ค่ะหลักสูตรจักสิสูตรได้ล่ะ โอ้ย แหลบยังอยู่นี่เนาะตัดออก นี่ค่ะ อยากแต่เพิ่นสิเฮ็ดมาหาให้เฮามาหยิบเถาะกางเกงก็เลย โอ้ย อันนี้ตัดสั้นโพดต้องให้มันอมมิดจังซี่มันจังสิได้ ตัดออกหลายโพดมันก็เลย นะคะ ซอกที่เฮาขีดไว้ค่ะ เฮาใส่เร่งมาใส่ซื้อซอกเลย เฮาขีดไว้บาดนี้พอนั้นฮะเฮาสลบลงมาค่ะสลบลงมาจักหน่อยสลบซื้อสลบสลบลงมาจักหน่อยเอียงลงมาข้างล่างจักหน่อยค่ะ จำไว้ นี่ค่ะ เอียงลงมาแบบนี้ ว่าต้องใส่ว่าต้องใส่เจิดขึ้นแล้วค่ะ ให้มันเป็นทางเอียงลงมาจังซี่ค่ะ ขอบ บาดนี้ก็มาไล่ไล่ตัวนี้ค่ะ เนี่ย จับเบิ่งเนี่ยได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ในทางพี่ จับปาดจับขึ้นมา นี่ค่ะ เฮาจับมาแล้ว เฮาบ่มั่นใจย่านมันกล่องเฮาอยู่ไปเลยไปอีกประมาณตีนผีหนึ่งเด้อค่ะ จากจากที่เฮาจับมาได้ เย็บค่ะ จากย่านเห็นบ่ขนาดบอกว่า ใส่หู ใส่หน่อยหูก็อยู่จอเนาะ นี่ค่ะ หยิบลมมาทางเป่า กางเกงทุกตัวทุกอย่าง ถ้าข้าเจ้าบ่เฮ็ดแหวกแปลกแนวมามันก็สิล่มไปทางเป่าสู่สู่สู่ใส่สู่แบบสู่ อย่างล่ะค่ะเฮามีหญิงผู้ชายเป็นหมดอะค่ะ เย็บมาลมกีบมาทางเป่า บ่มันบ่กองพอดีเลย แทนแทนแทน เนี่ยเห็นบ่ ขอบเฮาต้องซอยมันให้มันโค้งสลบมา คือกินตัวนี้กินเป่าให้มันลงกินเป่าให้มันได้หลายกว่า ข้างสองข้าง กินเป่าลงมาให้มันหลายกว่า ตัวนี้หน่อย ตัวนี้กินหน่อยตัวนี้กินหน่อยแต่ว่ากลางเป่ามันกินหลายกว่าเพราะว่าอย่าง ซอยกางเกงค่ะ ซอยให้มันโค้ง บาดนี้เฮาก็สิมาสกัด ตอกตะขอก่อนขั้นแรก อันนี้ทางไหนเนี่ย ทางในหรือทางนอกทางนอกทางใน ตะขอ จากก็อดเอาเด้อค่ะ ผู้เฒ่าหาตะขอบ่ทันได้เห็นนั่นได้ครบ เจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่นี่เอง โอเคค่ะ พับมาเลยค่ะ พับมาแบบนี้ บาดเท่ากับกาซื้อกลาง ซื้อซิบนี่แหละค่ะตัวนี้ขึ้น ทางหน้าสาบนี่เอาเฮ็ดซื้อซิบ จำง่ายๆเลยว่าเฮ็ดซื้อซิบ ตรงมาตรงเด้อว่ะโอ้ย ซื้อซิบซื้อซิบ ทางหน้าสาบเฮ็ดมันซื่อสิบเด้อค่ะ ตรงบ่ล่ะ ใช่อยู่บ่ขายหน้าตรงอยู่ ตรงเรียงเงียงอยู่ เอาใส่ค่ะบาด เอาใส่จังได๋ล่ะบาด นี่นะมันทางมันบ่ เอาใส่จังซี่ไปได้แท้ ใส่น้อเหรียญบาทข่อยอยู่ใส่น้อหลานลักไปแล้วบ่ฮึ ให้มันทัดห้องก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ใดมีบรรทัดทัดเหล็กก็ดีโอเคไปอย่างหนึ่ง หนูก็บ่เคยต่อคือกันล่ะค่ะหนูก็มาหัดเอาคือกันล่ะค่ะตะขอ นี่ค่ะ อัน แนวตอกค่ะบ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องไปซื้ออัน แท่งทองเหลือง ที่บ่ที่สมัยเราเป็นสาวอ่ะแท่งละเดี๋ยวนี้มันน่าสิหลายสิแพง เราซื้อนี่น็อตตัวละยี่สิบบาทค่ะตอกก็ได้ ใส่งานก็ได้ นี่ค่ะ กดลงไปนะคะ กดมา กดไป กดมา เราก็ตอกค่ะ อืม ตอกยากตอกซ่า ทางพี่ค่ะบาด โอ้ย เอาไหมค่ะเอาไหมลืม เอาไหมเด้อค่ะเอาไหม แกะออกแกะออกบ่ผ่านบ่ผ่าน ลืมไปเฮาตอกซื่อนี่มันอ้า โอ้ยจะเฮ็ดอีหยังดอกให้หมู่เบิ่ง ตัดต่อบ่ได้พร้อมที่ YouTube บาด ทุบสมชื่อบ่บาด ได้ทุบใหม่ แกะง่ายๆนึงบ่ยาก แต่ว่าสิเป็นห้อย แกะมาแล้วทิ่มค่ะบ่เอาค่ะ มันเบี้ยว เอาไม้เอาคู่ไม้มา บ่อืดดอกเขาซื้อมาเป็นโรงงานพุ่นตะขอ นี่ค่ะ ตอกใหม่แล้วค่ะผิดพลาดทางเทคนิค ลืมไป หลุมลงมาใหม่ บ่แม่นเอาซื้อบ่แม่นเอาซื้อซิบคือเก่าเด้อค่ะ เอาซื้อระหว่างกลางสาบที่เหลือเนี่ย ให้มันเหลือพ้นจากกัน ให้เหลือพ้นออกจากนี่ประมาณตีนผีหนึ่ง ยามเฮา ยามเฮาใส่มันจังสิบ่อ้านะคะ หยับออกมาจากหน่อย โอ้เติมของเลยเว้ยบาทนี้ ตัวเดียวหนึ่งหัน ทำท่าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ทำท่าเฮ็ดยาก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  สมกับงานราคาแพงๆ แท้เฮ็ดบ่เป็น <laughs> นี่ค่ะทุบใหม่ค่ะ เฮ็ดเป็นตะเคียงเนาะค่ะเนาะแต่คนเฮ็ดบ่เป็น นะ ผ่าน มางามค่ะใช่ปะ นี่ละค่ะ เอาซื้อระหว่างกลางหมองนี้เด้อค่ะเด้อเนี่ย อันนี้บ่แม่นหนึ่งหันล่ำผิดล่ำใหม่นี่ค่ะหมองนี้ค่ะซื้อระหว่างกลาง ปาดโตเมีย เฮาจังตอกซื้อ สิบค่ะ ปักซื้อสิบเลย ระหว่างกลางตรงซิป นักเรียนดูนะคะ ระหว่างกลางตรงซิปนะคะ ปักแล้วก็ยู่เข้าไปค่ะเนี่ยค่ะ ยู่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเอานี้มาใส่ ใส่หรอ เนี่ยถูบห้อง กดลงไป โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาสกัดนะคะ สกัดขอบ ให้จับระหว่างใกล้ๆเห็นบ่ค่ะขนาดรีด ยังหมดแล้วมันยังมาติดอยู่เนี่ยต้องรีด เลิก จับประมาณนี้เด้อค่ะบ่มาจับเรานี่เราสกัดเลยนี่จับให้มันได้ทรงคือจับประมาณนี้ ก่อนแค่น้อย อย่าอย่าให้ผ้าเหลืองกลายผ้ากาวมันเด้อค่ะขอบมันสิบ่งาม เนี่ย เฮาก็ย้ำ สาบซีบในเฮาย้ำฉีดเด้อค่ะ โอ้ยคุณได้เอ้ยคุณได้ กำลังสิล่ำมวนมวนไฟก็มาดับจอยตัวนี้เขาจะว่า ได้ก็มาหลุด นี่ค่ะ อย่าลี่เด้อ เว้าดูหลายลี่นี่จากแม่ใหญ่นี่ก็น่าว่าบ่รู้จักขั้นตอนพิเศษเด้เฮ็ดมาบ่งามเด้ เนี่ย หยิบให้มันตรงๆเด้อ เนี่ย เฮาก็ตัดออกพุ่นน่ะสอนปานนั้นเพิ่นปานว่าเพิ่น สอนนั่นสร้างบ่รู้จัก แล้วก็ปีนนี่ค่ะ โอเคบ่ค่ะ โอเค ทางนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทางนี้เราก็จับประมาณนี้ค่ะ ไหลมากดมา มือหานิ้วสิบนิ้วมันใส่มันนมใส่น้ำกันอย่าให้มัน อูด ใส่ใส่ไปน้ำกันให้มันหมด สกัดค่ะ แต่ว่าทางหน้าสาบ เฮาเฉียงออกแล้วค่ะเฉียงออก ตีนผีหนึ่ง เนี่ยค่ะเฉียงออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาตัด โอเคแล้วเราก็มาปีน ลืมเบิ่งหันว่าเข้าเจ้าย้อนว่าหู มีดนตรีให้ย้อนว่าหูโอ้ยอยากเบี้ยวเฉียงไปทางไหนจักหน่อย หยิบออกมา หูย้อนครึ่งนิ้วแล้วค่ะ ย้อนหูก่อน ก็ได้มันจังสิบ่ทับ ขอบข้างนอกมันจังสิบ่งาม ย้อนหูก่อนครึ่งนิ้ว มีสี่หูส่งสิเฮ็ดว่าจั่งใดก็เฮ็ดเนาะมีสี่หู ส่งธรรมดามีห้าหูเพิ่นก็ลด ค่าใช้จ่ายลงประหยัดเหลือสี่หู ต่อไปนี่มีแต่หูข้างหน้าสองหู ย้ำประมาณครึ่งนิ้วแล้วค่ะ นี่ค่ะ บ่เข้าใจมองใดก็กดวนกันอยู่หั่นล่ะวนเบิ่งอยู่หั่นล่ะ ย้ำมันจั่งบ่เห็น ตัวอย่างไปที่ถ่ายไปตัวสีเขียวๆเด้อค่ะเพิ่น เพิ่นแล่นขอบปีนเด้อค่ะบ่เอาค่ะเฮาบ่มักปีน เฮามักลงค่ะ อันนี้ยังอันนี้ยังถือว่าอันไกลอยู่เด้อค่ะให้มันอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ ตีนผีโดนๆ เป็นหยังจังอัน หยิบให้มันกากมา นี่ค่ะ มันสิบ่แลบ แล่นตกเด้อค่ะขอบ ตัวอย่างสีเขียว มิ้นท์ เพิ่นแล่น เพิ่นแล่น ขึ้นขอบมันบ่งามพม่าเฮ็ด ไทยมาประดิษฐ์ใหม่คือแล่นตกมันจะงาม เห็นบ่ค่ะ ขอบ ถ้าเฮารีดถ้าเฮาถ้าเฮาหยิบ ถ้าเฮาหยิบไกลแบบนี้ขอบเฮาก็สิบ่น้อยกว่าเก่า ขอบเฮาก็บ่ใหญ่กว่าเก่าทอหมู่หมดค่ะเนี่ยเฮาพับก็พับง่าย มันสิลงของมันเองเลยบ่ได้รูปหยังยากแค่จับ นะ เรียน เห็นบ่ค่ะ เนี่ยเห็นบ่ไปเอาเองเลย บ่ได้บังคับมันยาก เนี่ย มันเป็นเทคนิคนะคะเนาะบางคนก็ย่านว่าขอบบ่ทอกันก็หยิบชิดขอบบาดข้างล่างก็โผล่มาจังสิ มันบ่งามค่ะโผล่มาสิหยิบคือหนูหยิบเนี่ยเห็นบ่ ตีนผีหนึ่ง ขอบเจ้าน่ะ สิบ่แลบข้างล่างออกมาเลยสิงาม มันหลีอยู่ในหันแล้วหลีอยู่ข้างในไปแล้วออกมา นี่ค่ะ เรียนไป อย่าให้ได้ห่างจาก จากอันขอบนะคะมันบ่งามเนี่ยนี่ก็มันก็จะห่างอยู่ ถ้าเฮ็ดหลายๆตัวหนูสิใส่ตีนผีเดียว เอาแลนปืดปืดปืดโลด ตัวนี้ก็พับเด้อค่ะ พับเข่าเด้อค่ะสร้างขาพับเข่าเด้อค่ะนี่ค่ะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ ยามเราหูซิบมันจังว่าต่ำพับเข้าไปเพิ่นมันจะงามเก็บ เก็บริม เนี่ยค่ะ ขอบสีบ่น้อยบ่ใหญ่ ขอบสีปกติเด้อค่ะเด้อ นะ งามบ่งามบ่ ย่ำหูเด้อค่ะ ย่ำหูก็อย่าย่ำริมข้างหลายหูยาวก็สร้างมันจังตัดออกค่ะ เห็นเฮาพับง่าย โอ้ใส่ตกขอบแล้วคือผู้ใหญ่แต่เนาะหูบัดเนาะยิ้มหน่อยกว่านี้จักหน่อยก็ได้เด้อค่ะ มาใส่กับขอบแล้ว รู้สึกว่ามันใหญ่ ตัวอย่างมันน้อยๆหนึ่งโนนบ่มักแต่ว่าหน่อยกว่านี้จักหน่อยก็ได้บ่ต้องเพิ่มนิ้ว ย่ำประมาณนี้แหละค่ะ อย่าจำอย่าย่ำริมหลายอย่าย่ำในหลาย ย่ำประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดซ่าค่ะนะหัวหน้า สิว่า มื้อหนึ่งสิได้บ่พอร้อยพอยี่สิบสามสิบตัวบ่ให้เฮ็ดซ่าแท้หัวหน้า เฮ็ดเร็วบ่ได้ค่ะย้านเบิ่งบ่ทัน <laughs> บ่แม่นดอกได้ส่ำนี้ค่ะ ส่วนมากก็มีแต่ตัดอะไหล่กับแบ่งงานให้ช่างล่ะค่ะ ช่างเป็นผู้เย็บก็เย็บเนาะค่ะเนาะมันสิแบ่งงานก็พอกับตัดอะไหล่ โอเค ย้ำประมาณนี้นะคะ นักเรียน เนี่ยมันกายเทศเลดออกมาอย่างนี้ นักเรียนก็ต้องตัดออกนะคะ มันไม่สวย ตัดประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ยามเขาใส่เข็มขัดมันก็จั่งสิบ่ของค่ะ คือเราใส่นั่นล่ะ นี่ ตัดออกเลยค่ะ ตัดออกเลย เนี่ย ตัดไปประมาณตีนผีหนึ่งค่ะ ตัดค่ะ ตัดค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขอบงาม เรียบ เป๊ะ ไม่แลบ สวยงามค่ะ ปื๊ด มันฟุกหรือมันหยังมันคืองามแท้เดี๋ยวสิปิ้นออกมาให้เบิ่งนะคะ ปิ้นข้างในข้างนอกออกมาให้เบิ่งค่ะ น้องเฟรมเดี๋ยวลง YouTube ให้แม่ด้วยนะ หูซิบขึ้นมาค่ะ ก่อลองเบิ่งกันนะอุ้ย ผ่าน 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 ถ้าซ้ำนี่เขาบ่จ้างเขาเขาเขาไปจ้างพม่ากับลาวโลดอีสานบ่ต้องมาจ้างแล้วค่ะซ้ำนี่ เนี่ย ฝุ่น เบิ่งนางแบบเข้าใส่ในรูปแหน่งามว่าซั่น มีแต่หัวหน้านั่นล่ะค่ะเฮ็ดตัวอย่างไป ผ่าน โอ้ยงามค่ะค่ะ ขอบได้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะซ้ำนี่พอ ข้างกระเป๋าก็ธรรมดาโอเคกระเป๋าข้าง เจาะข้าง ข้างนี้ก็โอเค มันอยากแบบนิดนึงก็ทำได้อยู่หรอก เว้าปานนั้นเขาโฆษณาเนาะค่ะ เว้าเร็วๆไปเฮานิ่นนะ นี่ค่ะทรงนี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนาะ จีบ ให้ล้มไปทางสาบสีบทเลย ข้างหลังให้ล้มไปทางเป้ากางเกง เนี่ย นุว่าจะอย่าอย่าไก่ออกมาเห็นบ่ขนาดเจ้าของยังไก่ นี่มันสิบ่งามเบิ่งแล้วมันบ่งามค่ะเนี่ย เดี๋ยวสิได้เลาะอยู่ค่ะ หลังฉาก ปลายขา โอเค เข้าไปรีดกับเป๊ะ งานก็งาม โอ้ยเนาะ สร้างเฮ็ดงามจังสีสุคนสุคน ถ้าแก่ก็คือสิ โอเค หมองนี้บ่ฮู้เพิ่นแล่นไปเบิ่บ่เดี๋ยวสิเบิ่งอีกเที่ยหนึงเด้อค่ะถ้านี่หมองนี้เพิ่นแล่นก็ก็แล่นให้เด้อค่ะ เด้อตัวนี้เดี๋ยวหนูทันได้เบิ่งอยู่เดี๋ยวสิไปกดไปเบิ่งมันเสียเวลา เดี๋ยวสิส่ง YouTube ให้แล้วล่ะค่ะ ช่างที่เอางานไปมื้อนี้เด้อค่ะ เด้อตัวอย่างสีเขียว กีบตายหนึ่งกีบ เขาเรียกกระเป๋าเจาะข้าง มางามค่ะเข้ามาเข้าใส่งามเนาะโอ้ยงามค่ะนี่ค่ะ จบเนาะค่ะ วิธีสอนเย็บกางเกงทรงนี้เนาะค่ะ ถ้าเขาเอิ่นทรงใดล่ะตูเจ้าเอิ่นทรงใดก็เอิ่นโลดจนออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันตัวอย่างตัวใหม่นะคะ ดีค่ะ